เป็นเช้าที่วุ่นวายมากค่ะเพื่อนๆค่ะพอดีวันนี้สาวน้อยจะไปทำงานด้วยอ่าเอาเสื้อผ้าใส่ถุง เสื้อผ้าที่นางไม่ใส่แล้ว จะเอาไปให้ charity ค่ะพ่อใหญ่ก็มายืนส่งนะคะ นี่ฝนก็ตกนะคะ พอดีสาวน้อยปิดโรงเรียนค่ะ โรงเรียนปิดอ่า half term ก็คือหนึ่งอาทิตย์ ให้ปล่อยให้ลูกชายอยู่บ้านกับพ่อใหญ่แม่สมศรีก็จะพาสาวน้อยไปทำงานด้วย แม่ก็เป็นอีเพิงหอบฟางหอบนั่นหอบนี่หอบทั้งของกินลูกสาวด้วยเพราะอะไรเสียพ่อใหญ่ก็มายืนรอมายืนส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกัน Come on Morning Morning Hi เราเจอเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านแกก็เวลาแกเดินผ่านแกก็จะตอนเช้าแกก็จะ say hello morning อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยชีวิตแม่สมศรีไปขึ้นรถกันเวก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 การข้ามถนนดูดูรถด้วย ดูรถด้วย คนสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เอานี่เอานี่กุญแจกุญแจกับมือแม่เอาเปิดไป no boot boot boot
Open, open the whole car.
Yeah good มาเปิดแล้วเอามา เอาของใส่รถพอดี อ่า เมื่อคืนแยกเสื้อผ้าออกนะคะ เอาเอานี้ใส่รถด้วย แยกแยกเสื้อผ้าเพราะว่า อ่า อะไรที่นางไม่ใส่นางก็เก็บเก็บใส่ถุง เพราะว่าจะเอาไปให้ charity ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะกุญแจมากุญแจมา ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลย ต้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะไปทำงานกับแม่ใช่ไหมคะคนสวยค่ะ ก็จะนั่งรถไปทำงานด้วยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราก็ไปอยู่ที่ทำงาน สามสี่ ชั่วโมงกับแม่ค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้อยู่บ้านเดี๋ยว คุณพ่อควบคุมไม่ไหวอาถือ ถืออ่าถืออ่ากล้องให้แม่แป๊บนึง เรามาขึ้นรถเราก็ยังไม่ได้ออกตัวไปนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าข้างนอกก็ฝน วันนี้มาพร้อมสายฝนฝนลงมานะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ดีใจไหมจะได้ไปกับแม่ ดีใจไหมดีใจนางชอบนะคะ ถ้าช่วงไหนที่นางปิดเทอมอ่าไม่มีอะไรทำแม่ก็จะให้ไปด้วย เพราะว่า เด็กช่วงปิดเทอมเด็กที่เนอร์เซอรี่แม่สมศรีก็จะไม่มากเหมือนวันปกตินะคะเพื่อนๆค่ะปกตินี่มี สามสิบถึงสี่สิบ คนก็คือเต็มเนอร์เซอรี่อ่าเราก็จะเอาลูกเราไปไม่ได้ เพราะว่าก็จะยุ่งเนาะแต่ว่าคราวนี้ก็คือปิดเทอม เด็กที่เขาได้ชั่วโมงฟรีเขาก็จะหยุดนะคะแม่อ่าเด็กก็จะไม่เยอะแม่สมศรีก็ถือโอกาสเอาลูกไปด้วยค่ะ ใช่ไหมคะคนสวยค่ะไปช่วยงานแม่เนาะไปอ่าเก็บถ้วยเก็บจานไปจัดโต๊ะจัดอะไรนี่แหละค่ะ ก็พยายามบอกลูกนะคะว่ากว่าแม่จะได้เงินมาใช่ไหม You see, when I was work, I work is hard work, yeah.
กว่าจะได้เงินใช่ไหมคะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท If you don't do the work, you don't got not get money, not get anything.
You never give me money.
ปุ่นเด นางบอกว่าไม่ไม่เคยให้เงินหนูเลย หนูต้องทำงานช่วยแม่ แล้วใครซื้อของให้หนู แม่ใช่ไหม ใครซื้อน้ำให้หนูกิน อืม
Yeah!
อืมใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ โอเคนานนางเริ่มอ่อนแล้ว
Please.
อ่า พอดีในรถก็จะหนาวนิดนึง ถ้าแม่สมศรีใส่แว่นตาก็จะมีอ่า เหมือนหมอกควันมาติดแว่นตาก็พยายามถอดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวค่ะ ไปทำงานกันค่ะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าโอ้ยโอเค
I forgot.
ไปกันเลยค่ะวันนี้
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เอ้ยบึงเอ้ยบึง
Why he got blue though?
อื ม
It look kind of weird.
อืม
Yeah.
อยากนกเซ
I mean, it look good.
อืมหนูมีอะไรจะพูด หนูมีอะไรจะพูดให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ฟังไหม หนูไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างฮะ
Uh,
What you did at school, did that good?
yeah.
What you done at school? What you learn about?
Um,
You เรียนอหย่างแน่ เรียนเรียนอะไรบ้างจำได้ไหม
uh, I don't know.
จิบอกมาบอกว่า I don't know บ่ได้เด้
I don't know.
What you learn about at school?
I did test.
อ่า หนูทำข้อสอบอะไรอีก
Test.
ทำข้อสอบแล้วก็อะไรอีก
Just test.
Just test, that's it, all the week. ในหนึ่งอาทิตย์หนูจะทำข้อสอบหมดทั้งวันเลยเหรอคะ ทุกวันเลยเหรอคะ
Hmm?
หนูจะทำทุกวันเลยเหรอคะ
I don't know. I don't no no. It finished now.
Finish now.
But the real one in May.
เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมอ่า รถก็จะไม่ติดนะคะเพื่อนๆค่ะ รถไม่ติดผู้ปกครองมาที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ประจำเขาก็จะหยุดงานช่วงที่ลูกปิดเทอมด้วย อ่า แม่สมศรีก็ไม่ต้องรีบนะคะ ขับรถประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงที่ทำงาน ปกตินี่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
Hmm?
แต่ช่วงนี้เราไม่รีบค่ะ เพราะว่ารถคล่องตัวไปได้สะดวก อีก สิบ นาทีถึงเวลาเข้างาน In ten minutes.
Hmm? Ten minutes.
โอเค แต่ว่ารถจะมาติดตรงวงเวียน roundabout นิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ชีวิตในการทำงาน
<laughs>
บึงน้อย เธอพอเฟิร์ส พอเฟิร์ส พอเฟิร์ส
Uh,
วันนี้ห่อห่อขนมจีนไปกินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะห่อขนมจีนอ่าน้ำ
Kanonji.
น้ำเงี้ยว ขนมน้ำยาน้ำเงี้ยวเนาะห่อไปนะคะ ห่อเอาไปให้อ่าสาวน้อยกินช่วงเบรกที่ทำงานค่ะ
Yeah, it gonna be super good, super spicy.
แล้วก็ใส่พริกไปด้วย ใส่พริกผงไปด้วย เพราะว่าอ่าสาวน้อยนางชอบกินเผ็ดนะคะ ก็ใส่ไปด้วย <coughs> ตอนนี้เราขับรถมาถึงครึ่งทาง เพราะว่ารถ ช่วงอ่าวงเวียนรถก็จะติดแบบนี้ แต่เรายังทำเวลาได้ เราไม่ได้เข้างานสาย สู้กันไปเนี่ยค่ะ ชีวิตในต่างแดนสู้กันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้นทุนต่ำกว่าคนอื่น เราก็ต้องทำทำให้มากกว่าคนอื่น สู้กันไปค่ะ ถ้าปล่อยถ้าปล่อยให้อยู่บ้านนางก็จะดูทีวีเล่นเกมเนาะเพราะว่าอยู่กับพ่อเนาะ อ่า พ่อก็จะคุมไม่ค่อยได้ ก็ต้อง
He won't let me watch T V.
You not let daddy not let you you have T V on your own room.
Yeah, but I want Netflix.
<laughs> นางบอกว่านางอยากดูหนัง Netflix แต่พ่อไม่ให้ดูนะคะ Are you want to come with me then?
No.
ฮะ
Yeah.
Are you happy? ให้มันเห็นหน้าอยู่นะไม่ดี
Oh. Yeah.
เมื่อเช้านอนอยู่ แม่บอกว่า มาไปทำงานนางรีบตื่นเลยใช่ไหม รีบตื่นเลยรีบตื่นเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุด จะได้ไปทำงานกับแม่รีบตื่นเลยใช่ไหมคะคนสวยขา โอเค เพราะว่าหยุดเรียนทั้งอาทิตย์ก็จะให้มากับแม่ทั้งวันทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ช่วงช่วงช่วงปิดเทอมแม่สมศรีก็จะออกเร็วนิดนึง เพราะว่า อ่าเด็กเด็กไม่เยอะ งานก็จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ แต่ช่วงไหนที่ full time นี่บอกเลยว่า แทบจะคลานกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะแทบจะคลานกลับบ้านเลย เพราะว่า เหนื่อยมากเก็บของทำนั่นทำนี่ ถ้าไม่เสร็จ เราก็ไม่อยากออก เราก็ไม่อยากทิ้งงานไว้ให้ ให้คนอื่นเนาะ เพราะว่าก็ไม่ใช่นิสัยเราเนาะ เราต้องเก็บกวาด ถูเก็บอะไรทุกอย่าง เก็บใส่ตู้ เก็บใส่ เครื่องล้างจานทำทุกอย่างกว่าที่ กว่าที่งานจะเสร็จก็คือออกสายนะคะ ปกตินี่จะ late งาน ช่วงเวลาเลิกแม่สมศรีก็จะ late late ประจำเลย แต่ดีใจที่อ่า เวลาเราลงลงเวลาออก ผู้จัดการเราเขาเห็นนะคะว่าเออ เราทำงานล่วงเวลา มาหลายอาทิตย์แล้ว อ่า เหมือนเราก็ไม่ได้ไปท้วงเขานะคะว่าเออแม่สมศรีออกงานช้านะ you ต้องเพิ่มเงินให้ฉันนะอะไรประมาณนี้ เราไม่เคยไปพูดเนาะ พอ พอเขาประชุมกันเนาะอ่า ผู้จัดการก็มาบอกให้แม่สมศรี ได้รับรู้นะว่า เออเขาได้เขาได้ลงความเห็นนะเออ ที่แม่สมศรีทำงานล่วงเวลามา หลายอาทิตย์เขาจะเพิ่มเงินให้ เราได้ฟังเราก็ดีใจค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ในส่วนนี้ แต่ว่าผู้จัดการเห็น เขาเห็นอ่าความดีของเราเนาะเราก็โอเคค่ะ เราก็ขอบคุณ ยินดีเท่าที่ได้ภูมิใจเท่าที่มีนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ชีวิตในต่างแดนในวันนี้พอเฟิร์ส มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่นั่งรถมา
ขอบคุณค่ะ
ด้วยกันกับแม่สมศรีไปสู้งานกันค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ